สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถเป็นนะครับ Toyota Hilux Champ คันนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เข้ามาที่หน้าร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ เป็นรถป้ายแดงนะครับคันนี้นะครับ ก็สวยมากเลยนะครับ รถคันนี้นะครับ คุณลูกค้านะครับเข้ามาติดตั้งนะครับ เลือกเป็นนะครับเกจวัดนะครับ รุ่น LUFI X เจ็ด นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้เลยนะครับ LUFI X เจ็ด พร้อม shift light สีฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าแบบนี้เลยนะครับ ก็นะครับพอร์ต OBD ของรถนะครับ ก็จะอยู่บริเวณอ่าตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ สีเหลืองๆเนี่ยนะครับ อยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับคุณลูกค้านะครับก็คือกังวลเรื่องเวลาไม่ได้ใช้รถแล้วนะครับ ตัวเกจจะไปกินไฟของแบตเตอรี่นะครับ ก็เลยนะครับให้ทางร้านติดตั้งนะครับ เป็นตัวนี้ก็คือสวิตช์เปิดปิดนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ตัดต่อสายไฟนะครับ ฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเสียบเข้าที่รถนะครับ แบบนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเสียบเข้าที่ตัวเกจแล้วมีสวิตช์คั่นตรงนี้เพื่อเปิดปิด เวลาเราไม่ได้ใช้รถ นะครับ ก็คือตัดปัญหาเรื่องตัวเกจไปกินไฟของแบตเตอรี่รถนะครับ เมื่อเราไม่ได้ใช้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารถ Toyota Hilux Champ คันนี้นะครับเกจ Lufi X เจ็ด ตัวนี้วัดอะไรได้บ้างนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่าผมจะสตาร์ทรถนะครับ เมื่อเราสตาร์ทรถนะครับ ตัวเกจนะครับก็จะติดขึ้นมาให้นะครับ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ อ่าอันนี้คือ LUFI X เจ็ด นะครับตัวนี้นะครับ ตัวเกจนะครับก็จะอ่านค่าของนะครับ ตัว Hilux Champ นะครับคันนี้นะครับ จะสังเกตนะครับด้วยตัวรถนะครับ ไม่มีวัดรอบมาให้นะครับ มีแต่เข็มนะครับ เข็มไมล์ความเร็วน้ำมัน ระยะระยะทางและตำแหน่งเกียร์นะครับ ตรงนี้นะครับ บอกงี้นะครับ ลูกค้าก็เลยมาติดตัวนี้นะครับ เข้าไป นี่นะครับ ก็คือจะสังเกตว่าวัดรอบจะขึ้นมาแล้วนะครับ แบบนี้ สังเกตว่าเกจ LUFI X เจ็ด นะครับ ก็คือจะ smooth ไม่หน่วงไม่ delay นะครับ แบบนี้วัดรอบอยู่ที่ พันเจ็ดร้อย พันแปดร้อย พันเก้าร้อย สองพัน กว่ารอบแบบนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับ ฝั่งขวายังดูนะครับ ความร้อนหม้อน้ำ water temp ได้นะครับ เอ ที Oil Temp ดูความร้อนน้ำมันเกียร์ได้นะครับ โวลต์แบตเตอรี่ได้นะครับเทอร์โบวัด boost ได้ด้วยนะครับ หน่วยเป็น พี เอส ไอ คือปอนด์นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือความเร็วนะครับ ตัวเกจสามารถเปลี่ยนกราฟิกหน้าจอได้นะครับ โดยการกดปุ่มนะครับ เปลี่ยนได้นะครับ แบบนี้ นะครับ หน้าจอกราฟิกของ LUFI X เจ็ด นะครับ ก็จะมีอยู่หลายหน้านะครับ มีค่ารวมให้แบบนี้ สิบสอง ค่าในหน้าจอเดียวเลยนะครับ บอกค่าครบๆเลยนะครับมาดูกันนะครับ แถวบนนะครับ ความเร็ว วัดรอบนะครับ boost นะครับ หม้อน้ำ ความร้อนน้ำมันเกียร์ โวลต์แบตเตอรี่นะครับ อากาศเข้ากรอง Air Flow นะครับ Intake Air Temp อุณหภูมิ ไอ ดี นะครับ อัตราสิ้นเปลืองนะครับ เชื้อเพลิง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อันนี้เป็นเฉลี่ยนะครับ กิโลเมตรต่อลิตร Drive Distance ระยะทางที่ขับรถ Run Time เวลาที่ขับรถ ครบจบในตัวเดียวนะครับ ตรงนี้สำหรับ LUFI X เจ็ด นะครับ ใน Hilux Champ ปี สองพันยี่สิบสี่ คันนี้ อันนี้อีกหนึ่งกราฟิกนะครับ สังเกตนะครับ เกจ smooth ไม่ delay นะครับ แบบนี้ดูวัดรอบนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือหน้า G meter นะครับ ก็คือสามารถบอกค่าแรง G นะครับของรถได้นะครับ แล้วก็จะมีระบบ gyroscope คือการลาดเอียงของตัวรถนะครับ บอกองศาของรถนะครับ ว่าเอียงไปทางทิศไหนซ้ายขวาขึ้นเขาลงเขาได้นะครับ ตัวนี้นะครับการแจ้งเตือนลูกค้าติด shift light ตรงนี้หนึ่งหนึ่งอันด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนเดี๋ยวผมจะลอง test การแจ้งเตือนดูนะครับเรามาลองแจ้งเตือนหม้อน้ำดูนะครับ warning setup นะครับ เลื่อนลงมาที่ water temp นะครับ ตอนนี้อยู่ หนึ่งร้อยห้า ผมจะลองทดสอบให้ดูนะครับ ตั้งค่าให้ต่ำลงนะครับ เพื่อให้ shift light เตือนทำงานนะครับผมตั้งอยู่ประมาณเท่านี้ กดออกไปดูนะครับ จะสังเกตนะครับว่าตัวเกจนะครับ ก็ ตัวเลขของหม้อน้ำนะครับ เมื่อถึงค่าเตือนจะเปลี่ยนเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็ไฟ shift light จะติดมา ไฟ shift light นี้นะครับ จะมีสองสีนะครับ ให้เลือกได้สีฟ้าหรือสีแดงนะครับ ก็จะมีเสียงเตือนแบบนี้ เตือนทุกหน้านะครับ ที่ที่มีค่าหม้อน้ำอยู่นะครับ จะสังเกตนะครับเนี่ยครับ หน้ารวมนะครับ ก็จะเตือนด้วยนะครับสำหรับตรงนี้ก็คือหม้อน้ำมีปัญหา เมื่อหม้อน้ำไม่มีปัญหานะครับ เราตั้งโดยปกติเราจะตั้งอยู่ที่ประมาณนะครับหนึ่งร้อยห้าองศานะครับ โดยมาตรฐานนะครับ นะครับกดให้ดู เมื่อเกจไม่ถึงค่าเตือนนะครับ ตัวเลขนะครับ ก็จะไม่มีเสียงนะครับ ก็คือถือว่าการทำงานของรถปกติแบบนี้นะครับ สังเกตนะครับ smooth ไม่ delay แบบนี้นะครับ Lufi X เจ็ด ออกมาใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ รับประกันหนึ่งปีนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ รถ Toyota Hilux Champ นะครับ ก็สามารถเข้ามาได้นะครับ ที่หน้าร้าน OBD Shop นะครับ มีบริการติดตั้งเก็บสายสวยๆแบบนี้ให้เลยนะครับ พร้อมสวิตช์เปิดปิดนะครับ ของตัวเกจเพื่อไม่ให้เกจไปกินไฟของแบตเตอรี่ตอนที่เราไม่ใช้รถนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยๆใน Hilux Champ นะครับ สนใจแวะมาได้ที่ร้าน OBD Shop นะครับ สอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ หน้าร้าน OBD Shop อยู่ใต้สะพานทางด่วนตลาดงามวงวานนนทบุรีนะครับ สอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า หก ห้า เก้า ห้า เจ็ด ได้เลยนะครับ หน้าร้าน OBD Shop เปิดให้บริการทุกวันหยุดทุกวันพุธเท่านั้นเองนะครับ น้องนัทเปิดทุกวันเลยนะครับ ตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับ ถ้าใครสนใจแวะมาได้ อันนี้สวยๆนะครับใน Hilux Champ ปี สองพันยี่สิบสี่ คันนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สนใจแวะมาได้นะครับ วันนี้ขอจบรีวิวเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ